อ่าสวัสดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีภาษาญี่ปุ่นนะครับ เรียนฟรีนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับวันนี้นะครับก็คือเราจะมาเรียนคำว่า what what ออกเสียงมีตัวทีนิดหนึ่งนะครับ what what ภาษาอังกฤษเนาะ ทีนี้ตรงกับภาษาญี่ปุ่นคำว่า何หรืออ่านว่านันก็ได้นะครับทุกคน 何หรือนันเป็น interrogative pronoun นะฮะ ก็คือง่ายๆ เป็นสรรพนามที่ใช้ในการถามคำถามนะฮะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เวลาเราจะถามว่านี่คืออะไรนะครับ นี่คืออะไรเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นน่ะเขาก็จะขึ้นว่าโคเรวะ โคเรวะขึ้นมาก่อนเสมอนะ แล้วก็ตามด้วยคำช่วยวะ เพื่อบ่งบอกว่าอะไรคือประธานของประโยค อ่ะในที่นี้ทุกคนลองดูว่าอะไรคือประธานของประโยค คือคำว่าโคเรถูกต้องไหม ทีนี้โคเรเนี่ยคือนี้แต่เราไม่รู้ว่าอันนี้หรือสิ่งนี้เนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมครับ ญี่ปุ่นก็จะใช้คำว่านั่น อ่า นั่นนะ นั่น ในการถาม ในการถาม แล้วก็ใช้คำช่วยอีกตัวหนึ่งมาปิดท้ายประโยค เพื่อเปลี่ยนประโยคบอกเล่ามาเป็นประโยคคำถาม ก็คือโคเรวะนั่นเดสกะโคเรวะนั่นเดสกะนะ จะมีความหมายว่า what is this นะ what is this ภาษาอังกฤษ what where when why เนี่ย พวกคำ question word เนี่ย มันจะขึ้นต้นข้างหน้าเลยเนาะ ภาษาอังกฤษเซนเซว่ามันชัดดีเนาะ เพราะว่าเวลาถามคำถามเนี่ย what when why อันเนี้ยคือขึ้นมาเลย แต่ภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่ ภาษาญี่ปุ่นคือคำที่เป็นคำถามนี่ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ทีนี้ถ้าพูดว่า what is that what is that นะฮะ ก็เปลี่ยนจากโคเรเป็นอะไรโซเรเปลี่ยนจากโคเรเป็นโซเรก็เป็นโซเรวะนั่นเดสกะโซเรวะนั่นเดสกะแค่นี้เองก็จะมีความหมายว่านั่นคืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าโคเรเนี่ยจะมีความหมายว่านี้โซเรจะมีความหมายว่านั้นอาเรจะมีความหมายว่านู้นนะนั่นเดสกะนั่นเดสกะอาเรวะนั่นเดสกะ What is that over there? What is that over there? นู่นนะคืออะไร What is that over there? นู่นนะคืออะไรนะครับ ทีนี้เรามาดูการใช้คำช่วยงะนะครับคำช่วยงะเนี่ยเขาบอก we have seen that the particle วะ indicate the subject of sentence คำสำคัญคือคำว่านี้ subject of sentence อ่า ก็คือประธานของประโยค but the particle กะนะครับ also indicated it ในที่นี้คืออะไร it ในที่นี้ก็คือ subject of sentence ก็คือตัวกะเองเนี่ย ก็สามารถที่จะแสดงแสดง subject of sentence ได้เหมือนกันนะครับ This particle วะ cannot be used with interro- interrogative pronoun นะฮะ such as ดาเรอ่านะ ดาเรนี่จะมีความหมายว่า who ก็คือแบบเวลาเราจะถามว่า who who is he ใครนะครับ ก็คือ 彼は誰ですか彼は誰ですか誰นี่ไว้ถามว่าใครนะครับ นั่นนี่นะใช้ถามว่า what นะครับ what นั่นนี่นะฮะ what what ก็คืออะไรนะ ใช้ใช้เหมือนกับนันนะครับ โดเรนะโดเรจะมีความหมายว่าอันไหนนะ ตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า which one which one ทีนี้เขาบอกว่า you need to use the particle งะ and don't forget it don't forget to repeat it to indicate the subject when answering when answering พูดง่ายๆ ง่าย ๆ เลยนะครับ ความแตกต่างก็คือคำช่วยวะเนี่ยใช้เกริ่นตอนแรกนะครับ เกริ่นตอนแรกเวลาบอกประธานเนี่ยใช้เกริ่นตอนแรกเลย แต่พอเราใช้ตอบนะครับ เวลาใช้ตอบเนี่ยเราจะใช้คำช่วยงะในการตอบนะครับอ่ะอย่างเช่น Who is the student ใครคือนักเรียนนะครับภาษาญี่ปุ่นก็คือจะเอาคำว่าดาเรงะคำช่วยนะครับดาเรงะตามด้วยคำนามกักเซกักเซนะครับ เขียนว่ากะคุเซก็จริง แต่บางทีคนญี่ปุ่นเขาก็จะอ่านว่ากักเซนะครับทุกคนกักเซดาเรกะกักุเซเดสกะดาเรกะกักุเซเดสกะก็คือใครคือนักเรียนนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะบอกฉันเนี่ยแหละคือนักเรียนก็คือวาตาชิกะวาตาชิกะคือฉัน I am student ก็คือวาตาชิกะกักุเซเดสวาตาชิกะกักุเซเดสนะฮะหรือเราจะถามว่าอะไรคือความยากนะครับ อะไรคือยาก what is difficult what is difficult 何が難しいですか何ก็คืออะไรถูกช่องไหมใช้คำช่วยงะ แล้วก็มุสกาชิมาขยายคำว่านานิก็คืออะไรที่มันยากนะ ตามด้วยเดสกะอะไรที่มันยาก แล้วก็บอกบุงโปงะมุสุกาชิบุงโปมามุสุกาชิบุงโปจะมีความหมายว่า grammar นะฮะ grammar ทีนี้ถ้าพูดว่าถ้าเราจะพูดว่า grammar ภาษาญี่ปุ่นนะฮะ Japanese grammar เราเพียงเอาคำคำคำว่าภาษานะ มาใส่ได้เลยนะครับ ต่อคำว่าบุงโปได้เลยอย่างเช่น ภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้นะนิฮงโกบุงโป อ่า อันนี้ก็จะเป็น Japanese Grammar เนอะไหม 日本語文法 ทีนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราก็เปลี่ยนเป็น เอโก บุงโป เอโกบุงโปก็คือ English Grammar อ่า อย่างนี้นะทุกคน ทีนี้เราจะถามว่าอันไหนที่มันน่าสนใจ อันไหนภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่าโดเระนะ ตรงคำมาว่า which one which one is interesting which one is interesting どれが面白いですかภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีคำว่า more ด้วยนะทุกคน เพราะมันเป็นการเปรียบเทียบคำว่าอันไหนแสดงว่ามีอันใดอันหนึง มีอันใดอันหนึงอ่ะ มีความน่าสนใจมากกว่า รูปภาษาอังกฤษมันก็จะเป็น more than นึกออกไหม ทีนี้คำว่า more มันก็เลยจะติดกับคำว่า interesting อ่า interesting เข้ามา คือどれが面白いですかどれが面白いですかภาษาญี่ปุ่นคำคุณศัพท์มันจะง่ายนะทุกคน คือมันจะลงท้ายอย่างเงี้ย อิ ลงท้ายด้วยอิ กับมีอีกแบบหนึ่งคือลงท้ายด้วยนะนะครับ ทีนี้เราบอกอันไหนเราก็ต้องระบุอันนี้ใช่ไหมครับ ก็คือこれがนี่ไงこれが面白いですこれが面白いですอ่ะทุกคนมาดูที่โน้ตเนาะ ถ้าเราบอกว่า先生は誰ですか先生は誰ですかมันจะมีความหมายถามกว้างๆนะครับ ตรงภาษาอังกฤษว่า who is a teacher ใครเป็นครูบ้าง ใครเป็นครูบ้างนะ先生は誰ですか先生は誰ですかใครเป็นครูนะครับ先生は誰ですかแต่ครูคนนี้คือ ใครคนนี้ที่คือครู อ่า ครูคนนี้คือใครนะครับ ครูคนนี้คือใครเนาะ มันจะมีความหมายอย่างนี้นะ Who is the teacher ทุกคนต้องเรียนตัว the the เนี่ยใช้ระบุตัว teacher คือคนคนนี้เท่านั้น ไม่มีคนอื่น มีแค่คนเดียวนะครับ Who is the teacher ก็ครูคนนี้คือใคร คือคนนี้คนไทย มันจะมีความหมายแตกต่างก็คือ誰が先生誰が先生ですかใครเนี่ยคือครูคนนี้ ความหมายมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ถามว่าใครคืออาจารย์เนี่ยคือใคร ไม่ใช่ มันจะมีความหมายว่าใครเนี่ยคือครูนะ อันนี้ทุกคนเก็ตแล้วเนี่ย กดคำว่าบวกหนึ่งลงมานะครับ ในคลิปนี้นะ กดคำว่าบวกหนึ่งลงมานะครับ先生誰が先生นะ誰が先生กดคำว่าบวกหนึ่งลงมานะครับ อ่ะ ทุกคนมาดู complete the following sentence นะ ลงชูมงไดนี้答えてくださいอันแรกこれはอะไรนั่นですかเขาจะให้เราฝึกใช้คำว่า what นั่นเอง เราก็เติมคำว่านั่นลงไปนะครับ 何ですかอ่านะ ถัดมาその食べ物は何ですか What is that food ก็ถาม what เหมือนเดิม เราก็เพียงแค่ใช้นันลงไปนะ食べ物は何ですかก็จะมีความหมายว่า อาหารนั้นน่ะคืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ What is difficulty What is ก็คือ何นะ何が難しい何が難しいอะไรที่มันยากนะครับ何が難しいนะฮะ What is that building over there แค่จะถามว่าตึกนั้นคืออะไร ตึกคือคำว่า建物建物นะฮะ ตึกก็คือあの建物は何ですかあの建物は何ですかอ่า ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ what is famous นะ what is famous จะมีความหมายว่าอะไรที่มีชื่อเสียงนะฮะ ก็เป็นหน้านี้ อ้าว หายไปนะ หน้านี้ งะ นะฮะวันนี้เซนเซอาจจะป่วยนิดนึงนะทุกคน หน้านี้งะนะฮะ 有名ですかอะไรที่มีชื่อเสียงนะฮะ何が有名ですか Who is the teacher อาจารย์คนนี้คือใครนะฮะ誰が先生です誰が先生ですนะฮะ Which one is interesting Which one ภาษาญี่ปุ่นทุกคนนึกออกไหมคือคำว่าอะไรโดโด ถ้าเป็นพวกแบบถามสามให้เลือกหนึ่งถามสี่ให้เลือกหนึ่งถามห้าให้เลือกหนึ่งถามสองให้เลือกหนึ่งเนี่ยขึ้นด้วยโดโดเรอ่าใส่คำช่วยต้องวะหรือกะดีกะนะเพราะเน้นนะครับว่าอันไหนมันน่าสนใจโดเรกะนะฮะโดเรกะโอโมชิโรยนะโดเรกะโอโมชิโรยอ่าถัดมา which one is cheap which one ก็คือโดเรเหมือนกันโดเรกะยาซุยโดเรกะยาซุยเห็นไหมเออไม่ยากเลยนะคนปรบมือปึ้งปึ้งเออนะใครได้แปดเต็มแปดนะครับพิมพ์ลงมาในให้หน่อยนะครับใครได้แปดเต็มแปดนะแต่ถ้าไม่เต็มไม่เป็นไรก็พิมพ์ว่าหกเต็มแปดอย่างงี้ก็ได้นะครับอ่ะเรามาลองทดลองแปลนะครับภาษาอังกฤษคำว่า what is this นะก็ง่ายๆคือความหมายนี้คืออะไรนะครับ what is this ก็これは何ですかนะฮะ what is this นะฮะ what is difficult อ่ะ何がนะむずかしいですかอ่าเราอย่าลืมคำว่าですかนะ何が難しいですか What is that over there นะฮะ何がอ๋อ over there เนาะ over there ใช้คำว่าあれはなんですか น่านะ What is over there นะครับ Which ตามด้วย which ก็คือคำว่า どれ นั่นแหละ Which is the teacher book นะฮะ Which is the teacher book which ก็คือ どれが teacher book ก็คือหนังสือของอาจารย์นะ ก็先生の本ですかนะฮะ どれが先生の本ですかประมาณนี้ Which is Ken house นะฮะ ก็どれがเหมือนเดิม Ken の家ですかอ่า อย่างนี้ก็ได้ どれが Ken の家ですかถัดมา which is the dictionary which ก็คืออันไหน どれどれが辞書辞書อ่า มันเป็นตัวคันจิสังงั้นนะ 辞書ですかอันนี้ยากหน่อยนะทุกคนนะ どれขึ้นต้นด้วย which เนี่ย ใส่คำว่า どれให้หมดเลยนะฮะ แล้วก็ which movie is interesting which movie ก็เป็น เอ่อ อันนี้ต้องใช้คำว่า どのนะฮะ どの映画が interesting คือ 面白いตามด้วย ですอ่า อย่างนี้นะ เราใช้คำว่า どのก็ได้ どのยังทุกคนยังไม่ได้เรียนเนาะอืม which movie ก็คือ ภาพยนตร์อันไหนนะ ที่มันน่าสนใจนะ which movie is interesting โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ มันก็จะมีสาระดีๆ อันนี้เซนเซก็จะทำเป็นซีรีส์ให้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจที่แบบจะเรียนภาษาญี่ปุ่นเต็มๆนะครับ ก็ไปดูที่เว็บไซต์ได้เลย ซึ่งมันก็จะมีแบบคอร์สที่เหมาะกับทุกคนเนาะ ก็คือคอร์สที่สำหรับคนต้องการจะติวนะครับ แล้วก็คอร์สที่เป็นแบบใครเป็น technician นะครับ ก็สามารถเข้าไปเรียนได้นะครับ อ่า今日はこれで終わります。